หมอให้กินยาเมทิลโคบอลต์ ซึ่งมีราคาแพงมาก พอถามว่า มันเหมือนวิตามิน B12 หรือเปล่า เพราะเห็นว่า B12 ราคาถูก ถ้ามันเหมือนกันก็จะได้กิน B12 หมอบอกว่าไม่เหมือนกัน เมทิลโคบอลเนี่ยดีกว่า ก็เลยถามหมอสันว่า ไอ้สองตัวนี้มันเหมือนกันไหม อันที่หนึ่งเอาชื่อก่อนนะ วิตามิน B12 ที่เราเรียกติดปากเนี่ย ชื่อจริงเขาชื่อไซยาโนโคบาลามิน ไซยาโนโคบาลามิน ก็เป็นมีโคบอลต์เป็นอยู่กลางโมเลกุลเนี่ยนะ ส่วนเมทิลโคบอลต์เนี่ย มันเป็นเทคนิคทางการตลาดนะเขาไม่เรียกว่าวิตามิน B12 นะ เขาตั้งชื่อว่าเมทิลโคบอลต์ แต่มันก็คือวิตามิน B12 นั่นแหละ มันต่างกันยังไง ไซยาโนโคบาลามินกินเข้าไปในร่างกายแล้วจะไปอยู่ในรูปแบบของวิตามิน B12 ที่ออกฤทธิ์ซึ่งก็คือเมทิลโคบอลต์ ไซยาโนโคบาลามินเป็นรูปแบบก่อนออกฤทธิ์ พอเข้าไปในร่างกายแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นรูปแบบออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นไซยาโนโคบาลามินกับเมทิลโคบอลต์มีกลไกการออกฤทธิ์ในร่างกายเหมือนกัน ทุกประการ โอเคนะ ความแตกต่างอยู่ที่ 1. ไซยาโนโคบาลามินมีความเสถียรต่อแสงมากกว่า ข้อหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความดีนะ เพราะว่ายาที่ไม่เสถียรต่อแสงนี่ก็ต้องหาขวด ทึบ เก็บอย่างดีใช่ไหมแต่ยาที่เสถียรต่อแสงเราก็ไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากเพราะฉะนั้นในแง่ความเสถียรต่อแสง ไซยาโนโคบาลามินหรือ B12 เนี่ยดีกว่าเมทิลโคบอลต์ ข้อ 2 ความแตกต่างนะ ผลต่อไตในคนเป็นโรคไตเรื้อรัง คือไอ้พวกนี้พอใส่เข้าไปเยอะๆไตก็ต้องขับทิ้งเหมือนกันเพราะมันเกินความต้องการของร่างกาย เมทิลโคบอลต์มีผลต่อไตในคนเป็นโรคไตเรื้อรังน้อยกว่าไซยาโนโคบาลามิน อันนี้พูดถึงว่าถ้าได้มากเกินไปนะ นี่เป็นความดีของเมทิลโคบอลต์สำหรับคนเป็นโรคไตเรื้อรัง สำหรับคนธรรมดา ไม่มีประเด็นนะ ประเด็นที่ 3 ไซยาโนโคบาลามินเมื่อแตกออกมาแล้ว หมายถึงว่าเมื่อมีการเผาผลาญในร่างกายแล้วส่วนหนึ่งจะออกมาเป็นชิ้นที่เรียกว่าไซยาไนด์ คนฟังชื่อไซยาไนด์ฮะ แต่ไซยาไนด์นั้น ในปริมาณที่เล็กน้อยนั้นเป็นองค์ประกอบของอาหารทั่วไปนะอาหารพืชทุกชนิด มีไซยาไนด์หมดโดยเฉพาะพวกเมล็ดตั้งแต่แอปเปิลทุกอย่างมีไซยาไนด์หมดเพราะอะไรเพราะไซยาไนด์นั่นคือสิ่งที่พืชสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง จากพวกโรคแมลงต่างๆ เพราะฉะนั้นไซยาไนด์ในขนาดที่ต่ำ ไม่ได้มีปัญหาต่อสุขภาพนะ เพราะฉะนั้น คนจะขายเมทิลโคบอลเรามาบอกคุณว่าเฮ้ย B12 มันมีไซยาไนด์นะคุณไซยาไนด์เป็นยาพิษคุณก็รู้อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ไม่ถูกนะไม่ถูก ไซยาไนด์ในวิตามิน B12 ในโมเลกุลไซยาโนโคบาลามินไม่ได้มีผลเสียต่อสุขภาพเพราะมันเป็นระดับที่ต่ำ เสมอกับอาหารธรรมชาติอื่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นผลดีของเมทิลโคบอลมีกรณีเดียว คือถ้าเป็นโรคไตเรื้อรัง แล้วถ้ากินวิตามินแบบไม่บรรยะบรรยังกินเมทิลโคบอลดีกว่านะฮะ ผลดีของไซยาโนโคบาลามินมีเหนือกว่าเมทิลโคบอลอยู่หนึ่งกรณี คือมันทนต่อแสงได้มากกว่า ทีนี้คุณจะเลือกกินแบบไหนก็เรื่องของคุณ ใช่ไหมฮะอยู่ที่ดุลพินิจ